ข้อ
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายไปมื้อสองมื้อนะ บ่ได้ลงคลิปพ่อแม่พี่น้อง มือ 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 อย่าเฮ็ดแบบนั้น มื้อนี้เฮาออกมาหยังภูหลวง ออกมาหยังมื้อนี้บอกมา
ออกนาน้อย
ออกมาเฮ็ดหยัง
ออกไปหลกหญ้า
<laughs> หลกหญ้าอยู่ไส
หานาน้อย
โอ้ย หญ้าขึ้นงำผักพ่อแม่พี่น้อง ผักหอมสาวหลิงนี่บ่ทรงสิได้ขายเนาะ เพราะว่าผักบ่แพ้หญ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่น่ะ หญ้ากับผักขึ้นซิงกันเลยเนาะ มื้อนี้สาวหลิงก็ถือโอกาสมาหลกหญ้าเนาะ ก็บ่ฮู้สิได้จักนานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิหลกๆ ไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอย่าตัดกว่าเฮ้ยผักนะ
ตัดคือได้เล่น
เฮาก็จะหลกบ่อนฮ่มก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่เราตัดบ่
อ่ะ ขอโตหลกผักบูผักหญ้าก่อนเนาะ สิว่าผักโบผักเบแล้วมื้อนี้ ผักกะมันบ่แม่นอันดินคูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันกะบ่งามเนาะ มันเป็นดินเพียงธรรมดาบ่อนที่เฮาผูกควายเนาะ มันก็เลยหญ้าหลาย ก่อนที่หญ้าจะหลายก็ย้อนผูกควายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าดินคูนนั่น เห็นบ่ อันไทบ้านผู้ใดเพิ่นเฮ็ดผักเพิ่นมักสั่งดินเนาะ เวลาเขาถมดิน เพิ่นสั่งดินมาคูนขึ้นแล้วเพิ่นเฮ็ดนานผักพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผักงามแล้วก็บ่มีหญ้าเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้คูนดินก็เลยอย่างที่เห็นเลยเนาะ หญ้าเต็มเพียบพ่อแม่พี่น้อง อย่ามันเนาะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็อย่าพ่อแม่พี่น้อง สมซามเนาะ เฮ็ดไปสาวหลิงก็บ่มีหยังเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากมีแต่พ่ออาเซินเป็นคนหดให้พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หลกหญ้าดีๆ แก เป็นหญ้าหญ้าหะนะ บ่หลกนะอยู่นอกนี่ ไปหลกอยู่ในผักนี่ นี่ หญ้าเต็มอยู่ บ่ฮู้จักอีก
เออ
บ่ฮู้จักหยัง
บ่ฮู้จักหญ้าแล้ว
บ่ฮู้จักหญ้า เอ้า ข้อยบอกได้เด้มื้อนั้นนะ หญ้านั้นใบมันแหลมๆ ผักนะใบมันก็แซกๆ เด้ เฮาก็บอกกันอยู่เด้มื้อนั้นเด้ เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวแล้วเนาะ ถือโอกาสออกมานั่งพักหลกหญ้าอยู่นาเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดกินแต่เว็นแหละเนาะ เลยถือโอกาสออกมาหลกหญ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่ออาเซินนะไข่แตกเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่ออาเซินไข่แตกกับบ่อนเนาะ
นี่ตัดก็ได้ผักเดนี่
อ้าหลุดเข้าไปเลยเด้เนาะนะ
เหรอ
เขาสิมาถกดินบ่โอ้อยู่ทางพู ดี ประตูเฮาวิดบ่วะ
ฮะ
ขอตัวไปงับประตูก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลอีก
เฮ้ยหลุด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 ห้องน้ำ งับประตูเข้าก่อนเด้อ เพราะว่า มันวิดอยู่ดอกเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่สิเฮ็ดให้มันวิดให้เฮาหรือบ่เนาะว่าบ่ได้เด้ตำไปเลยกับ บ่มีพี่เลือให้ดอกเนาะ อัดเข้าให้พี่น้องเอ้ย อย่าตัดผักเด้อ เฮ้ยเว้าปันแห่งตัดพ่อแม่พี่น้อง
ค่อยกับโมโหจักค่อย
ผู้หลวงบอกแต่ว่า บ่
ฮะ
บอกแต่ว่าบ่ฮู้ผักแต่ว่าตัดเบิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เน็กเห็นเน็กหายเด้อ
ให้
หายแล้วตัดผักเน็ก อ้าวว่าบัดแหงตัด
อืม โอ้โหพักเนี่ย
อ้าวเน็กเอาไว้ขายเด้
ไม่อยากให้คาย
อ้า <laughs> ออกมาเห็นมีดก็
ค่ อยก็บูจับค่อยเห็น
บ่ฮู้จักแล้วเมื่อโลดเด้อซะเด้อ ตัดเฮ็ดหยัง บ่ถามแน่ตัดเฮ็ดหยัง
ไม่รู้จัก
บ่ฮู้จักข่อยบอกอยู่เด้คือบ่ฮู้จัก
บ่ ค่อยก็ตัดก็ยังค่อยก็หูจักหญ้าอัน
เจ้าสิบ่ได้กินหมากโมงน้ำข่อยแล้วบ่ต้องกินเด้อ
เริ่มม่วง
โหอยู่ในคุข่อยเต็มคุ อยากกินได้ พ่อพี่น้องแบบนี้มันสิรอดอยู่บ่พ่อพี่น้อง ผักกำลังงามเนาะ อย่าแหละมือใหม่สลิงหลักออกมาผู้เดียวเนาะ บ่ฮู้ดอกเอามานำพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเลย นี่
รอ
ลูกหญ้าบ่ได้ฮอดสิเลยแม่พี่น้องเอ้ยชวนแม่กินส้มอีกเลย นี่เนาะ นี่ก็เป็นเจียวพงเฮา นี่ก็จะเป็นมะม่วงเฮา สี่หน่วยห้าหน่วยพ่อพี่น้อง รับประทานเลยเนาะ บ่นี้ความเผาก็ลืมถือถ้วยถือบ่วงพ่อพี่น้องเอ้ย กินแบบใส่ถุงยางเลยเนาะ
เลยเป็นตะนาวนี่เนาะ
เป็นตะนาว เป็นตะนาว บ่ส้มบ่
หืม
หืม
ส้ม
ส้ม ส้มก็กินคักแท้ค่ะ
กิน
จุกตังเหรอ อืมอุ้ย อืมยอขึ้นมาใกล้ๆเลย กิน
นึง กินข้าวลุงก็ได้
อืมเบอร์ค่ะ
ไปกิน
เป็นยัง
<laughs>
<laughs>
กินแล้ว
เป็นยังไงจังกินอยากกินข้าว
มันห่อนท้องแก้วเลย
เจ้าคนท้อง
มันก็ส้มมือ กินกับข้าว
เจ้าอยากกินข้าว อยากกินข้าวค่ะพี่น้อง
<laughs>
ถูกเขาก็มีแต่กินมาข้างที่ล่างแล้ว โชคดีที่ถือเข่ามาเนาะ
ถูก
อย่าเฮ็ดแบบนี้นะอย่าดีๆอย่าเฮ็ดแบบนี้
เอ้า
บ่มีอ้าว บ่มีอ้าวอ้าวเข่าเนี่ย
ตีนก็ย่านหมด
ตีนยัน เอาเข่านี่ คือเอา
คือเป็ดแท้ว่ะ
โอ้ใส่ถุงยางอ่ะกลับมา ขาดบ่ได้แอบพกของกินมาด้วยย่านลูกอยากเนาะ แบบนี้แหละ
ฮัลโหลลูก
ได้ลูก
เจ้าก็เลยค่อยเลย
มันเป็นหมา <laughs> อ้าว ปลาหมึกแห้งเพื่อนพี่น้อง น่ะ บ่ฮู้ญาติโลด
ปลีกหลังขนมบ่
ปลาแห้ง ปลาหมึกแห้งของฝากจากผังไทยเนาะ บ่แม่นของผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง ของป้าบิ๊กเนาะของแม่มาวินของแม่ลาซันเนาะเพิ่นมาวานซืนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเยี่ยมลูกเพิ่นเนาะเมื่อยเฮ็ดงานเพิ่นว่ามาพักผ่อนก่อน อีกประมาณทิศช่องทิศเพิ่นก็จะกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสาลิงก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นให้เบิ่งดอกเนาะเพราะว่ามันวุ่นวายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเวลาเฮ็ดกินนี่ก็เนาะมันเฮ็ดได้เฮ็ด3อย่าง4อย่างแล้วก็วุ่นบันวุ่นบันแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิป ว่าสิถ่ายเช้านี้ได้โอกาสก็เฮือนใกล้เปิดตู้เนาะ จน เท่าตุ้ยเพิ่น เท่าตุ้ยเท่าแอนเปิดตู้จนว่า ว้ายเบิดอารมณ์เลยสาวหลิงว่าสิถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าเพิ่นยำไก่ให้กินเนาะ ว่าสิถ่ายคลิป พัดว่าหมอตุ้ยเร่งเพลงขึ้น ก็เลยอย่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ว่าสิถ่ายคลิปกับเพิ่น ปลาแห้งสาวหลิงก็บ่ฮู้ปลาหยังเนาะ เจ้าแดดแล้วนะผู้ลุง แดดแล้วลูก มาพี้ มาทางนี้
แดดแท้
แดดไวแหละ มันมิดแล้วนี่
นี่นะ
มาพี้ ไปนั่งผู้เดียวบ่ เอา มันสิถืกโทรศัพท์ข้อย
ล่ะ เสียงคนนี้มันแดดเอา
นี่ แดดคือกันแล้ว นี่เริ่มแดดแล้ว <laughs> อ๋อ คือเป็นหนังบังมานี่
ฮะ
คือหนังบัง
บัง
เพิ่นก็ถือปลาหมึกเนาะ ปลาแห้งมา
เราก็ถือปลาหมึกมา
กินส้ม กินส้มไปมาเบิดเพียงหนึ่งเพิ่นโอ๊ก ข้อยฮ้อนท้อง ข้อยอยากข้าวเลยได้ผู้ทางหลัง ให้แต่แม่ถือข้าวแม่วะ <laughs> ไปปะล่ะ หักมาแล้วบ่ เออ ก็คือเห็นพ่อเฒ่ามาละล่าเมื่อกี้ดิ คือเห็นพ่อเฒ่ามาละล่าเมื่อกี้ดิ เออ หรือว่าลาวก็เมือส่งลาสั้นก่อนบ่จัก ว่าลาสั้นที่ไปหางัวเด้ แล้วมากับหลานลาว <laughs> แล้วมาแล้วขี่รถมาแต่ทางนั้นแล้วเมื่อกี้นี่ หญ้าหลายอีหลีผักหอมนี่ จะเฮ็ดได้เลย ลกก็จักมันสิได้ทำเลย ย่ามันเนาะ ลกทำลกได้ เอ้า เออ เอ้า จะหาผูกควายใส่ มันละหญ้าอันนี้หลาย เอ้า ล้มเด้อ เอ้า มาไปเลย เฮ้ย อ่ะคุณหลวงไปไป ไปลกหญ้าไปลูกอ่ะ เฮ้ย มาปัดมาครบลูกคอยได้ไปไหม เสียใจบ่ได้ดอกเนาะมา ข่าวอยู่ไทยนะสลิงเฮงเป็นตาย่านเนาะ หมาพิทบูลพิทบูลอีหยังเขาแหละพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็เป็นตาย่าน ว่าเป้าหมายมันคือคนเนาะ
มันจะบุญมา
อันเห็นเด็กน้อยมันแห้งแล่นเสียใส่
เอ้ย ตัวฟดนั่นนี่
มันไม่ได้ก็ไม่เลี้ยงเนาะพ่อพี่น้อง
นึงเอ้ยมันก็บอกกล้ามาเนี่ย
ถ้าแม่ให้มัน
ไม่ให้
เบิดแล้วเข่ากับน้าอันคงกินเอาอีกวะ เบิดแล้ว
อย่าง
เบิ้ง
บ่เรา
เบิ้งเจียวให้คนสิไปลกหญ้าได้
นี่วุดละ
เอ้าสิไปกำแซม <laughs> เบิ้งเงาแอ่
วุดแล้ว เอ๊ะ
กินให้มันดี มา
อ้าวมันนี่เหรอเขาก็กินได้ดี
กำใส่มือไว้ล่ะ นับมือรอให้พี่น้อง นับมือรอฮอดบุญบ้านเนาะ มือกับที่สองบ่ อ่ะนั่งดีๆเจ้านั่งตั้งไปให้สิอิงคอย วันที่11เด้อบุญบ้านหัวยางหวยพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์สลิงจังสิพาพ่อพี่น้องลงไปอัปเดตกุฏิหลังใหม่และกุฏิหลังเก่าพ่อพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังสิขึ้นหลังเนาะ ไปเลย ผู้ใดมีใจศรัทธากะ สลิงเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะ ตัวนี้นะ ว่าแม่นว่าอยากให้หยังพ่อพี่น้อง สลิงก็เคย เป็นสะพานบุญให้พี่น้องตัวเองเนาะยุ่งยากแฮงพ่อพี่น้องในใจกะ คิดว่าเออเฮานี่ อยากได้เงินนำเขาแฮงบ่กะบ่พ่อพี่น้อง ยังให้เพิ่นนั้นได้บุญเนาะ แต่ว่า กลายเป็นว่ายุ่งยากเนาะ
ฮักเพื่อนฮักเพื่อน
เพราะว่า ย่าสลิงบอกว่าการเฮ็ดบุญนี่เฮ็ดแบบนี้นี่บ่ต้องเฮ็ดผู้เดียวพ่อพี่น้อง ต้องแผ่ต้องบอกหลายๆคนเนาะ หมายถึงว่า มันบ่แม่นการปกกันอำเนาะเฮ็ดบุญพ่อพี่น้อง ลิงก็ว่าบ่เป็นเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเป็นพ่อพี่น้องเอ้ย มะม่วงเฮานี่บ่ได้กินแล้ว ผู้ใดมีใจศรัทธากะทักมาหาสาวหลิงได้เนาะ เพราะว่า การเฮ็ดวัดนี่ก็เป็นบุญใหญ่อันหนึ่งเนาะ เฮ็ดบุญแล้วก็ซื้อตู้เย็นให้พระ ขึ้นหลังคาเนาะ ตู้เย็นใน 4,000 ปลายเนาะ กำลังสิครบแล้วเนาะ ย่าสาวหลิงเป็นผู้แผ่แล้วก็ไปซื้อเนาะ ส่วนหลังคานี่ก็จะแผ่นำกันเบิดบ้านพี่น้อง แต่ละวันศีลเนาะ หรือว่าบ่นะ บ้านสาวหลิงก็ศรัทธาหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกมื้อเนาะ ได้ยินเสียงประกาศว่า โอ้ ผู้นี้มาซอย ผู้นี้มาซอยเนาะ ผู้นี้ลงมาโมมาทานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินคู่มื้อเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดบุญพ่อแม่พี่น้อง ไปผู้หลวง
ใช่
ไปลกหญ้าให้มันแล้วก่อนจังมากินส้มต่อพ่อแม่พี่น้อง มันสิค่ำก่อนเวลาเฮาเนาะ ขอตัวลกหญ้าก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ลูก มาแม่น
ลกหญ้าก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพื่อค่ำนี้ยันบ่ได้หดนานหนึ่งเนาะ เพราะว่าหญ้าก็หลาย เฮ็ดหยังน่ะ ตีนเนี่ยเอาลง
มันก็โคตรหญ้าน่ะ
ลกหญ้านะแม่ ลกหญ้าซอยกันนะแม่
ที่แม่ลกน่ะ
สิหดก็ยังบ่ได้น้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อผู้หลวงยังบ่ออกมาเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไข้พอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าจะฮอดหมู่มันให้วิดว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานเป็น หลานน้อยสองคนเป็น สาวหลิงกับย่าเป็น แล้วก็บ่าวเนกบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เบิดครอบครัวเลย จนว่า
บ่เฒ่าด้วยค่ะ มันใช้ได้ค่ะ
พอใช้แฮงเป็นก่อนแล้ว
ฮะ
พอใช้เป็นก่อนเด้
บ่เฒ่าด้วยค่ะนี่
พ่อเฒ่าก็สาธุ ได้ยินเพิ่นเว้าไข้ ไข้ ไข้ แต่ว่าเพิ่นกินยาลาดโลดพ่อเฒ่าน่ะ ไข้แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่น เพิ่นบ่ได้ขาดยาได้พ่อเฒ่าสาวหลิง ปู่สาวหลิงเนาะ กันโซมเพิ่นกินคู่มื้อ เพิ่นรู้สึกหน่อยหนึ่ง โอ้ย อย่าสอดข่อยนะ เจ้าบ่ฮู้ปู่ข่อยแล้วก็อย่าเลย
แล้วปู่เจ้าค่ะ
พ่อเฒ่าเจ้าหั้นแหละปู่ข่อยกะ
เอาแล้วพ่อเฒ่าข่อย
พ่อเฒ่าแอบ่
บ่เฒ่า บ่เฒ่านะ
น่ะ
บ่เฒ่าแน่บ่
เออ รู้จักแล้วบัดนี้ เหยียบผักนะ
เอาเขาไปเหยียบขลกหญ้า
ขี้คร้านเอาตีนลกแล้วอย่าลกยาแซ่
ลก
เนี่ย โอ้ย หญ้าก็จะว่าอยู่ไกลเนาะ คนอื่นเฮ็ดผักได้เงินเฮาเฮ็ดผักได้หญ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นก็มีดองในบ้านเนาะ พ่ออาเซินว่าสิไปเองพ่อแม่พี่น้อง แต่อิสริงว่าสิไปย่าเลยเนาะ ว่าเพิ่นกะรู้จักหักแพงกับเจ้าของงานล่ะให้เพิ่นไปซิ ให้เพิ่นไปเต้นซิเนาะหากเพิ่นก็บ่สบายพ่อแม่พี่น้อง บางทีเนาะถ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็ให้สลิงไป เพราะว่า ห่างกายมันบ่ อำนวยความสะดวกเนาะไปลิ้นน้ำหมู่ก็ มันบ่สบายแล้วก็เมื่อยเด้ ไปไปเลยนะฮะเอาน้ำมากินนะวะ เออ
นี่
เอาน้ำมากินแน่พอแล้วเดี๋ยวมีดน้ำเห็ดยังจะพันผักเด้อ
คุยเอาโน่นี่
พ่ออย่าพันผักผัดให้ปาดชิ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 ด
คอยเอาโน่นี่นะ
ไหวแท้เอาก็เอาอะ แล้วน้ำมาให้กินนะว่าเท่า
เอาก็จะให้ใจ
บ่ให้คนหูรู้ลอย คิดว่าจะให้รักแท้ๆ ท่อกระลุบลงหลุมนะได้
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ได้แล้ว
น้ำก็ย่อยใส่สะอยู่เป็นปะเลย
เดี๋ยวอดก็ไม่แน่น แน่นนิดหน่อย
อืมอืม
ใครจะกิน
เออเจ้าก็จะกินมาเออเออ อืมมาขายเสียนี่ให้ผัก หมดตึกผักพอเจ้านะ กินน้ำก่อน เอาไปไว้ไป เอาไปไว้ไป
เออ
ไว้นี่ก็ได้
เออ ระวังล่มได้ลมมาก็ล่มได้ ลมมาก็ล่มเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่นะ นั่นได้นี่ นั่นน่ะ
แจ่วก็แซ่บอยู่เพื่อนพี่น้องแต่ว่าอยากลกผักแน่เนาะอยากลกหญ้าแน่
ว้าวลกผักอีก
ส้ม ว้าวพิษขอโทษขอโทษว้าวลกผักเหม็นความอาเซนนั่นแหละเนาะ ว้าวลกผักอี เลอะเลือนเลยเนาะ
พัดลกหน้ารักผักดุก
อ้ายว้าวผิดก็บ่ได้บ่
เมื่อไหร่แล้ว
ขอโทษเปลี่ยนใจซะลกหญ้า ลูกก็เป็นขาซอยอยู่เนาะซ้อมว่าแม่ว่าผิดบ่ถืออี
หนึ่ง แล้วเรานั่นอีกนะให้เรานะ
เหยียบพักนะข่อยกะ
โอ้
<laughs>
ที่ได้มือหักนี่
สิได้บ่
ที่ได้
ว้าย
ที่ได้เดี๋ยวอย่าไปคาย มีคายเดี๋ยวนี้ที่ได้เด้
ไอปุกๆอยู่เนาะลูกก็ได้ไอผู้ลวงก็ไอเนาะสลิงก็ไอคือกันพ่อพี่น้อง มีแต่ผู้บ่สบายเนาะ เมื่อย เป็นกระเบิดเงินเบิดคำนะพ่อพี่น้องเที่ยวแต่ซื้อยาเนาะ หาเงินก็ไม่ได้เพราะว่าเฮงเป็นไข้ใส่ บ่มีเงินสิซื้อยาพุ่นละเอาไปเอามา เป็นตลอด ทั้งลูกทั้งหลานทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพราะว่าเป็นผู้หนึ่งอะมันก็เข้าเบิดพ่อพี่น้องเพราะว่าเฮา เด็กน้อยเป็นเฮาก็เบิ่งแยงเขาเนาะบัดเขาเป็นบัดนี้เขาไอเขาจามเขาผัด บ่ได้หลีกบ่ได้ยังได้บัดนี้มันถึงเฮาบัดนี้มันติด คือผู้ใหญ่เป็นเถอะ ปบหลีกเอ้าให้พี่น้องเอ้ย มาขอตัวอัน ลกสปีดก่อนให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาปิด
ฮัลโหลสปีด
คลิปโดยการกินมะม่วงถาดชีทันเนาะเพราะว่า
ฮัลโหลสปีด
สปีดก็ไวๆไง
ฮัลโหลอีก
ลกได้นานหนึ่งพ่อพี่น้องยังน้อยหนึ่งสิบ่แล้วเนาะเพราะว่ามันสิมืดแล้วสลิงสขอโตปัดเอ้ยปัด <laughs> ว้าวกับพิษแล้วสิขอโตปิดคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เราก็ตกแล้ว
มันมืดเฮาสิบ่ฮู้ถ่ายเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าพักของเฮานี่ สลิงเอาหญ้าออกแล้วนานหนึ่งกะสลิงก็จะเมื่อแล้วเนาะมึงแน่มือกันเนาะ เพราะว่า มันจะมืดเนาะ พออาเซินกะหาก็ออกมาพ่อพี่น้องเอ้ย หาก็ออกมาเนาะพอเราไปเวียกเราเด้ บ่สบายแน่ โอ้ยกินส้มก็ยังบ่สะใจซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวียกก็อยากเห็ดเนาะ กินส้มยำแรงเอาซิ
อีกน้ำส้มยำแรง
มักโมงเฮานี่เด้ เจ้าว่าห่อนท้องอันนี้ กินดีๆ
ตั้ม
เผ็ดเบอร์เนี่ย
เจ็บบ่เจ็บบ่นึง นั้น
มือกับดำนะ
ฮะ
มือดำ
มันเลือดลำ
ถ้าปิดคลิปจนไม่ได้ล้างมือ <laughs> เอานั่งลงนั่นแม่
พอดีกินน้ำ
พูดน้ำไปเอาโลด นี่เหยียบพักกันแล้ว
อุ้ย
นั้น เหยียบไปทั่วที่เจ้านี่ เจียวพงตามเคยเนาะ มือดำๆ มาล้างมือหน่อยมั้ย แล้วพี่น้อง FC บอกโอ้ยจะมากินข้าวล้างมือเนาะสลิง
มันอะไร
มือละ
อืม
เกินไปเนาะ
ยังไม่เลย ยังไม่เบิดเลย
ก็เลยบ่เบิด
น้ำไปแล้ว
มันบ่อยากออกได้พ่อพี่น้อง เพราะว่ายุมหญ้ามาแต่พุ่นเนาะน่ะ ได้สำนี
นี่มันคนที่กินบะหมี่นี่นะ
กินแล้วเหรอจะกินไม่ได้เหรอวะ
ได้คือทางขายที่โผบอกไกลพวก
น่ะ ได้ปัดคายทิมจำบ่ว่าอีกแล้ว
ขับใจขโมยขับเจอ
คือขอมกขอบเจอค่ะแท้
ใคร สดก่อน
ขอมกขอบเจอ
ขมุกขับเจอขับใจขมุกขับเจอขับใจขมุกขับเจอ
มือดำอะไร
ดำคักเลยเหรอ
ถ้าลิงบ่หมักใส่สุกมือเนาะ มือก็เลยดำ
ขมุก
มันเฮ็ดเวียกยากก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือเฮ็ดหยังคือกันเนาะ มือก็เลยเป็นส่วนที่ตากแดดหลายที่สุดเนาะ ดำนานี่คนอื่น ใส่ถุงมือได้เนาะ แต่สลิงใส่บ่ได้เนาะ รู้สึกว่าดำนาซ่า
นี่มีคนบ่เป็นมาได้
เอาละ
เป็นได้
ยามันพอแล้วจำหน่อย
เป็นแล้ว นิ่งเลย มันไม่แจ้งคักเนาะอันนี้ตะเวนตกว่ะ แจ้งแห้งเลยดอก
มันแจ้งน้ำโทรศัพท์ซื่อๆ ทางนอกนี่อย่ามืดแล้วได้พ่อพี่น้อง ภาพมันก็สลัวสลัวเลยเด้ เอากินเบิดช่องเปียงนี่พอพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมลงจะบ่ได้นอนเนาะ กรอบ
ขอแม่พี่น้อง
แซ่บบ่ลูก ห้องให้พี่น้องกินแซ่บๆลูก
พ่อแม่พี่น้องกินแล้วแซ่บบ่
มาเด้อกินส้มม่วงๆแซ่บๆนะแม่ข่อย มาดู
มาเด้อมากินน้องหมูแม่ค่อย
แซ่บบ่
แซ่บ
อ่ะแม่กินคือลูกคือหัวแซ่บ
แซ่บ
ของแม่ก็บอกว่าแซ่บๆอยู่เนาะก็แซ่บนะ ถ้าพ่อมาก่อนมาจังมือ หรือเมื่อก่อน
ถ้าพอมาก่อน วันตอมพูดแล้วเอง
ไล่เอาให้แน่
มันไปแล้ว
ไปแล้ว เลือกคำมืดแล้วไม่นอนแมงวันนี่กะ
ไม่นอนแล้วมันบินมากินคน เอ๊ะ ยังไม่ไปได้
พอกันกินไหมพี่น้อง ไป
พอกันกินไหมพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
มือเด้อ
อ้าวคนก็ กินมาได้
สบายดี
สบายดีพี่น้องถึงดุงป้าเด้อ
สบายดีพี่น้องพอกันที่ใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe
กดกดใคร
และอย่าลืมกดติดตามเด้อ และอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิง บ้านพีนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาเซิน เซินก็ว่าได้นี่เด้
พวกกำลังใจนำเซิน
เออ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ่ บ๊ายบาย